สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนะคะ ปวีณาทองศิริมาค่ะ วันนี้นะคะ พบกับรายการ SKNH Channel นะคะ เรื่องดีๆที่นี่นะคะ ค่ะ เป็นรายการที่จะให้ความรู้นะคะ ข่าวสารเกี่ยวกับของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ แล้วก็ข่าวสารที่มีประโยชน์ค่ะ รอบรั้วโรงพยาบาลนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกเป็นประจำเช่นเคยนะคะ มาพบกันกับข่าวแรกกันเลยนะคะ ข่าวแรกนะคะ พยาบาลไทยบริจาคโลหิตช่วยเพื่อนมนุษย์ปีที่สี่ค่ะ ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะคะ และวันพยาบาลแห่งชาติ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกันแสดงพลังของพยาบาลไทย พลังของการให้ด้วยการบริจาคโลหิต ตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤษภาคม ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถบริจาคโลหิตได้ที่ธนาคารเลือดอาคาร สิบสอง ชั้น ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา และในวันอาทิตย์นะคะ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา จะหยุดทุกวันเสาร์นะคะ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ให้มาร่วมบริจาคโลหิตกันเยอะๆนะคะ ค่ะ ข่าวต่อไปนะคะ เมื่อวันอังคารที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะคะ กลุ่มการพยาบาลโรงพยาบาลสมุทรสาคร จัดกิจกรรมวันพยาบาลสากลนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเชิดชูเกียรติแด่มิสฟลอเรนซ์ไนติงเกิลนะคะ เป็นผู้ก่อกำเนิดวิชาชีพการพยาบาลค่ะ และได้จัดโครงสร้างสร้างเสริมสมรรถนะด้านกฎหมายและจริยธรรมทางการพยาบาลนะคะ โดยได้รับเกียรติจากคุณวลัยพรใจอารีค่ะ รองผู้อำนวยการฝ่ายพยาบาลเป็นประธานค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อให้พยาบาลทุกคนเข้าร่วมโครงการอบรมความรู้ด้านกฎหมาย และจริยธรรมเพื่อรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาข้อร้องเรียน ที่ส่งผลต่อศรัทธาและความเชื่อถือของประชาชน รวมทั้งสร้างคุณค่าในงานพยาบาลค่ะ ณ ห้องประชุมพระนราชจำนงนะคะ ชั้น เจ็ด อาคารอุบัติเหตุ โรงพยาบาลสมุทรสาครค่ะ ค่ะ ข่าวต่อมานะคะ เมื่อวันพุธที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงพยาบาลสมุทรสาครนะคะ โดยกลุ่มงานเวชกรรมสังคม จัดกิจกรรมอบรมพัฒนาศักยภาพฟื้นฟูความรู้ทักษะผู้ช่วยเหลือดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง อำเภอเมืองสมุทรสาคร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยได้รับเกียรติจากนายแพทย์สุภัสรัน สุภพัฒนพงศ์นะคะ รองผู้อำนวยการด้านปฐมภูมิเป็นประธาน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมศักยภาพของ Caregiver นะคะ ให้มีความรู้ความสามารถและทัศนคติที่ดีในการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงที่บ้านและชุมชนนะคะ ทั้งในมิติของสุขภาพกาย สุขภาพจิต สังคมสิ่งแวดล้อม การมีส่วนร่วมในชุมชน สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดูแลผู้สูงอายุ กลุ่มติดบ้านและติดเตียงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมสวัสดิ์ไรวาชั้น เจ็ด อาคารอุบัติเหตุ โรงพยาบาลสมุทรสาครค่ะ ค่ะ ก็ต้องเป็นเรื่องที่เรายังต้องดูแลผู้สูงอายุกันอยู่นะคะ ค่ะข่าวต่อมานะคะ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ รองศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ประวิตร อัครเสรีนนท์ค่ะ หัวหน้าสถานการแพทย์แพทย์แผนไทยประยุกต์ และคณะสถานการแพทย์แผนไทยประยุกต์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล เข้าศึกษาดูงานโรงพยาบาลสมุทรสาคร ด้านงานการแพทย์แพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกนะคะ โดยมีแพทย์หญิงอุบลรัตน์ชัยมหาพฤกษ์นะคะ รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสมุทรสาครเข้าร่วมต้อนรับค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อศึกษามุ่งผลิตบัณฑิตแพทย์แผนไทยประยุกต์ ที่มีความสามารถด้านการแพทย์แผนไทย สามารถทำเวชปฏิบัติ โดยการตรวจวินิจฉัยและรักษาโรคตามศาสตร์การแพทย์แผนไทย และทำงานร่วมกันกับสหวิชาชีพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมปรีชาเหลืองสุวรรณชั้นสอง โรงพยาบาลสมุทรสาครค่ะ ค่ะสำหรับข่าวสุดท้ายของในวันนี้นะคะ เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ โรงพยาบาลสมุทรสาครนะคะ จัดกิจกรรมปฐมนิเทศแพทย์เพิ่มพูนทักษะ โดยได้รับเกียรติจากนายแพทย์สุภฤทธิ์เฮงคาวิทย์ค่ะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรสาคร พร้อมด้วยผู้บริหารและคณะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสมุทรสาครเข้าร่วมต้อนรับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาทักษะที่จำเป็นต่อการจัดกระบวนการเรียนรู้ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของกลุ่มพัฒนาศักยภาพในการแก้ปัญหา และสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน ทั้งในระดับบุคคล องค์กรและสังคม ณ ห้องประชุมพระนรราชจำนงชั้น เจ็ด อาคารอุบัติเหตุ โรงพยาบาลสมุทรสาครค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นข่าวสารดีๆนะคะ ของกระทรวงสาธารณสุขเรา แล้วก็ในรอบรั้วของโรงพยาบาลสมุทรสาครของเรานะคะ ก็สามารถนะคะเข้าไปฟังได้นะคะ ทางช่อง YouTube Facebook นะคะ เรื่องราวดีๆที่นี่ SKNH Channel นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่นะคะในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ